ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ การเป็นพิธีกรนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ พิธีการต่างๆ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราประกอบพิธีการไม่ว่าจะเป็นงานรัฐพิธี งานพิธีกรรมของหน่วยงานต่างๆ ถ้าเรามีพิธีกรที่มีความเชี่ยวชาญ ก็จะทำให้งานนั้นออกมาราบรื่นนะครับไม่สะดุด เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นพิธีกรนั้นก็ต้องมีทักษะมีความรู้ มีความเข้าใจในหลากหลายมิติ อาทิเช่น มิติเรื่องของการใช้ภาษา มิติเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี มิติในเรื่องของศาสนา มิติในเรื่องของขนบธรรมเนียมทางสำนักพระราชวัง และก็ขนบธรรมเนียมหรือวิธีการเกี่ยวกับทางราชการ เทคนิคและเคล็ดลับต่างๆ ที่ผมได้นำเรียนทุกท่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจท่านที่อยากจะเรียนรู้ และนำไปสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ไปติดตามที่เพจ พิธีกรคุณก็เป็นได้ เพื่อให้ทุกท่านเกิดความมั่นใจ และสามารถที่จะเป็นพิธีกรได้อย่างมืออาชีพครับ